ก็ สิ่งที่จะฝากนักลงทุนนะครับคือบริษัทอย่าง ดี ที ซี นะครับก็เป็นบริษัทไทยนะครับที่ที่เราสามารถโตขึ้นมาได้นะในระยะเวลา ยี่สิบหก ปีเนี่ยนะครับแล้วก็เรา เข้าถึงเทคโนโลยีเราสามารถไปสู้กับบริษัทต่างชาติได้เราเราได้รับการยอมรับจากบริษัท ระดับโลกนะครับที่มาเป็น partner เรานะครับเรายังมีโอกาสทางธุรกิจอีกเยอะซึ่งเราเอื้อมถึงได้ลงมือทำได้จริงนะครับถ้าได้รับการสนับสนุนนะครับผมเชื่อว่าเราสามารถไปได้อีกไกลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจุดหนึ่งที่เราเราถึงอยากจะมาทำให้คนรู้จักเรามากโดยการระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์นี่แหละครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธีรดามั่นพลศรีค่ะ วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ แล้วตอนนี้เราอยู่กับคุณทศพลคุณะเพิ่มสิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท ดี ที ซี Enterprise จำกัดมหาชน ให้ร่วมเอ่อให้เกียรติร่วมสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณทศพลคะเอ่อกิมอยากให้เราเอ่อเล่าเรื่องธุรกิจนิดนึงค่ะ ความเป็นมาว่าเอ่อตัว ดี ที ซี เนี่ยเราเป็นมายังไงคะ แล้วก็เรา
ครับ
ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็บริษัท ดี ที ซี Enterprise นะครับเป็น บริษัทที่เปิดมาแล้ว ยี่สิบหก ปีนะครับเราเป็น บริษัทคนไทยนะครับก็ เริ่มจาก แนวคิดที่เราเห็นปัญหานะครับ ที่เกิดจากการขนส่งนะครับว่า มันมีปัญหาเกิดขึ้นพอสมควรในช่วงเวลานั้นนะเพราะที่บ้านผมเนี่ย คุณพ่อเองก็ดูแลรถขนส่งมอเตอร์ไซค์ของสยามยามาฮ่านะครับวิ่ง มอเตอร์ไซค์ไปวิ่งขนส่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปทั่วประเทศนะครับเราก็เห็นว่า มันมักจะมีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุการที่จะไม่สามารถควบคุม การขับขี่ได้นะครับเราก็เลยคิดว่าน่าที่จะทำสินค้าพัฒนาสินค้าขึ้นมาเพื่อที่จะ เอามาใช้ในการที่ตรวจสอบพฤติกรรมการขับรถของพนักงานขับรถนะครับซึ่ง ยี่สิบหก ปีที่แล้วเนี่ยเราก็เริ่มจากการทำกล่องดำ สำหรับบันทึกการใช้งานรถนะครับซึ่งสมัยก่อนยังไม่มีเรื่อง จี พี เอส ยังไม่มีเรื่องสื่อสารนะเราได้กล่องดำมาเอากล่องดำไปติดในรถ เราก็รู้ว่ารถเนี่ยขับเร็วแค่ไหนหยุดจอดยังไงจอดนานๆติดเครื่องหรือเปล่าหรือถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันมีภาวะอะไรที่ที่ก่อนเกิดเหตุบ้างอะไรที่เป็นปัจจัยทำให้เกิดเหตุนะครับซึ่งซึ่งมันก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับเพราะว่าจากเดิมซึ่งไม่มีเครื่องมือเครื่องไม้อะไรเลยนะครับพอได้เป็นกล่องดำเข้ามานะครับแต่ว่าตอนนั้นกล่องดำอาจจะมีข้อจำกัดคือไม่รู้ว่าไปไหนนะครับรอรถกลับเข้ามาแล้วต้องเอาคอมพิวเตอร์ไปเสียบทีละคันซึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งแล้วนะแต่ว่าพอ เรื่องของเทคโนโลยีนะในช่วง สิบ กว่าปีเนี่ยที่มันมีเรื่องของ จี พี เอส เข้ามาอุปกรณ์สื่อสารเข้ามานะครับเราเองเนี่ยนะครับต้องบอกย้อนกลับไปนิดนึงว่ากล่องเนี่ยเราหาคนทำในประเทศนะครับนักวิจัยทำในประเทศนะครับแล้วก็พอเราคิดว่าจะทำกล่องเนี่ยเราทำเอามาขายแล้วเนี่ยนะครับมีเทคโนโลยีอื่นเข้ามาเสริมไม่ว่าจะเป็น จี พี เอส นะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สื่อสารซึ่งสมัยแรกๆเนี่ยทำตั้งแต่เป็นวิทยุสื่อสารนะฮะเป็น trunk radio เนี่ยเราก็เป็นบริษัทแรกๆในโลกเนี่ยนะครับที่ทำในเรื่องของ จี พี เอส tracking แบบ real time นะครับซึ่งโอ้มันตอบโจทย์ลูกค้าได้มากนะครับเพราะว่าในธุรกิจขนส่งเนี่ยจากเดิมซึ่งเหมือนคนตาบอดเลยมองไม่เห็นอะไรนะครับเราทำให้ลูกค้าเราเห็นได้นะครับว่ารถ เริ่มเมื่อไหร่ จอดตรงไหนไปที่ไหนมานะครับความเร็วเป็นยังไงนะครับพฤติกรรมในรถเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เรามีสินค้าที่เข้าถึงตลาดขนาดใหญ่นะครับแล้วก็การที่ว่าเป็น real time เนี่ยทุกๆ unit ที่เราจำหน่ายไปเนี่ยนะครับทางผู้ให้บริการเรื่องเครือข่ายสื่อสารเนี่ยนะครับเขามีรายได้ให้เราในแต่ละเดือนนะครับแบ่งมาให้เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีรายได้ซ้ำเข้าหาบริษัทอย่างต่อเนื่องนะครับมันก็ทำให้ธุรกิจเราโตขึ้นแล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีในธุรกิจโลจิสติกส์นะครับคราวนี้เนี่ยเรื่องของ จี พี เอส tracking เนี่ยนะครับผมบอกว่าเราทำจน เขาเรียกว่า จน เราติดตามเทรนด์ในระดับโลกเนี่ยมาโดยตลอดว่าในโลกนี้มีอะไรที่ที่ทำบ้างนะเราก็ทำมาซึ่งหลังๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหลืออะไรมากแล้วนะครับเราเองเนี่ยเป็นบริษัทที่เราลง เขาเรียกลงทุนเรื่องคนค่อนข้างเยอะนะครับคนเราสี่ร้อยคนเนี่ยหนึ่งร้อยคนเนี่ยอยู่ในแผนก อาร์ แอนด์ ดี ซึ่งเราเอาช่วงเนี้ยนะครับช่วงที่ผ่านมาในรอบห้าปีมาเนี้ยนะครับเราเอาทีม อาร์ แอนด์ ดี ของเราเนี่ยไปทำในเรื่องของพัฒนาตัวสินค้าใน รูปแบบที่เรียกว่า Internet of Things นะครับ
ค่ะ
คือจะเป็นเรื่องของ Smart City Mobile Application ต่างๆนะครับหรือไอตัวซอฟต์แวร์สำหรับบริหารจัดการเรื่องการขนส่งเราก็ทำตรงนี้มันแตกยอดออกไปได้เยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
อืม
นี่คือประวัติคร่าวๆในในรอบ ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมาครับ
อืมทีนี้เอ่อกิมถามนิดนึงค่ะตัวกลุ่มของลูกค้าเราที่เราใช้บริการนะคะในอุตสาหกรรมเนี่ยเอ่อมีส่วนไหนบ้างคะที่ที่เราได้เข้าไปบ้างแล้วแล้วก็โอกาสอย่างในต่างประเทศเนี้ยค่ะเรามีด้วยไหมคะ
ครับ ครับ ครับก็แน่นอนนะครับลูกค้า กลุ่มแรกของเราเนี่ยก็เป็นลูกค้า ในธุรกิจขนส่งนะครับคือเรื่องรถขนส่งบริษัทขนส่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยครับซึ่งเรามีลูกค้าในกลุ่มนี้เกือบประมาณหมื่นเจ้านะครับ
ค่ะ อืม
คราวนี้เรื่องของอย่างที่เรียนให้ทราบครับเรื่อง จี พี เอส เนี่ยมันมันก็นิ่งในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าในความว่านิ่งเนี่ยนะครับโอกาสมันก็ยังมีต่อคือ พอเทคโนโลยีเพิ่มนะฮะจาก จี พี เอส นะครับตอนนี้มันก็มีในเรื่องของกล้องวงจรปิดซึ่งแต่ก่อนเนี่ยติดตามบ้านนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยความต้องการของลูกค้าคืออยากติดกล้องไปในรถแล้วก็อยากให้ส่งภาพไปเรียลไทม์มาตอนนี้เราก็ทำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้อีกเทรนด์หนึ่งที่กำลังมาคือเรื่องของ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ เนี่ยเราก็ศึกษาแล้วก็ถ้าในเรื่องเรื่องของรถเนี่ยนะครับเราก็เอามาทำในเรื่องของ ปัญหาที่เราเจอในเรื่องอุบัติเหตุที่ว่าเกิดจากการง่วงนอนเกิดจากรถไปชนเขาเนี่ยนะเราสามารถที่จะมีกล้องที่สแกนหน้าเราก็ดูว่าหลับตาหาวนอนหรือเปล่า
อืม
ถ้าง่วงนอนเราก็แจ้งเตือนได้นะครับถ้ารถเข้าไปใกล้ๆวัตถุคนสิ่งของเกือบจะชนเนี่ยเราก็ร้องเตือนได้นะครับนี่ก็เป็นสินค้าในธุรกิจของ
ค่ะ ค่ะ
เอ ไอ หรือเป็น จี พี เอส ที่เป็นกล้องวงจรปิดเนี่ยผมบอกว่ายังมีโอกาสขายได้อีกอีก สองถึงสาม รอบนะครับในอนาคตอันใกล้เนี่ยแล้วก็ถ้าพูดเรื่องต่างประเทศเนี่ยนะครับเรา เองเนี่ยมี partner ที่มาจากต่างประเทศเลยนะครับเขาอยู่ในธุรกิจยานยนต์นะครับเป็นบริษัท ที่มีคนงานอยู่ สองแสน กว่าคนนะครับชื่อบริษัท
ค่ะ
Yazaki Energy System คือในรถปัจจุบันเนี่ยนะครับมันจะมีคำว่า connected ก็คือรถเองก็ต้องการการเชื่อมต่อนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ย Yazaki เป็นบริษัทใหญ่ แล้วก็เขา supply ในเรื่องของสายไฟ
ค่ะ
ให้กับ รถหลายยี่ห้อเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสายไฟรถยนต์ในโลกเนี่ยก็คือใช้ของยาสกิอยู่นะครับยาสกิเองก็ไม่อยากจะขายแค่สายไฟนะครับอยากจะเอาเทคโนโลยีเนี่ยนะครับเข้าไปนำเสนอให้บริษัทรถยนต์ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมาลงทุนในบริษัทเรานะครับมาเมื่อเจ็ดปีก่อนเนี่ยเขาก็มาต้องการที่จะมาร่วมทุนก็มาซื้อหุ้นเราไป เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็มีความร่วมมือกันเพิ่มเติมนะครับเขาก็มาซื้อหุ้นอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยมีแผนกันนะฮะว่าก็จะทำในเรื่องของ โอ อี เอ็ม นะครับคือในตลาดต่างประเทศที่ว่ามีรถจะเป็นรถค่ายไหนก็ตาม ฮีโน่ อีซูซุ วอลโว่ นิสสัน สแกนเนีย อะไรพวกนี้นะครับเราก็จะดูความเป็นไปได้ในการที่ว่าจะเอาสินค้าเราเนี่ยไปติดตั้งในลักษณะที่เป็น โอ อี เอ็ม เลยนะครับนี่คือการที่จะขยายนะครับแต่ที่ผมพูดเนี่ยยังแค่ในเรื่องของ จี พี เอส นะครับซึ่งถ้าเรื่อง จี พี เอส เรื่อง ของ Telematic เนี่ย เราก็มีเทคโนโลยีที่ที่เรากล้าพูดได้ว่าเราก็เป็นระดับแนวหน้าของโลกนี้นะครับที่สามารถที่จะต่อกรกับบริษัทต่างประเทศได้แล้วก็พร้อมที่จะเอาเทคโนโลยีของคนไทยเนี่ยนะครับไปในต่างประเทศได้เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเองเนี่ยอาจจะใช้เวลานานพอสมควรคืออาจจะต้องคุยกันเยอะว่าต้องมาแนะนำตัวว่า ดี ที ซี เป็นใครยังไงนะครับแต่พอบอกว่าเราไปพร้อมกับยาสกิเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นนะเพราะเขาก็รู้จักว่า
ค่ะ
ผู้ผลิตรถยนต์มีที่ไหนยังไงต้องตามมาตรฐานยังไงให้สามารถที่จะทำ โอ อี เอ็ม ได้นะครับก็เป็นเรื่องของ อนาคตอันใกล้นะครับที่เราสามารถที่จะไปทำ โอ อี เอ็ม ทั้งในทั้งต่างประเทศได้นะครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้ค่ะเรามองเห็นโอกาสยังไงบ้างคะสำหรับการดำเนินธุรกิจในอนาคตค่ะ
ครับ ก็ตามที่เรียนให้ทราบนะครับ เราเป็นบริษัทที่ตอนนี้ก็ไม่ไม่เล็กแล้วนะครับมี คนอยู่ สี่ร้อย คนนะครับเราก็เตรียม ในรอบ ยี่สิบหก ปีมาเนี่ยนะครับผลกำไรที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับเราลงทุนในเรื่องของคนนะครับคนเราจะมีค่อนข้างพร้อมในหลายๆมุมนะมีคนที่ทำเรื่องของฮาร์ดแวร์
ค่ะ ค่ะ
คนที่ทำเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับเป็น mobile application ก็ทำได้นะครับเรื่องของแผนที่เราก็ทำนะครับเรื่องของ Big Data เราก็มีคนบริหารจัดการเราก็มองตรงนี้เป็นสินทรัพย์ที่สำคัญของเราซึ่งการที่ เราทำ จี พี เอส จนในโลกนี้จนเหลืองานไม่เยอะแล้ว
ค่ะ
เราก็ move คนของเรากลุ่มนี้เริ่มไปหางานในกลุ่มธุรกิจที่เรียกว่า Internet of Things นะครับ
ค่ะ
Internet of Things เนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับ เรื่องของ smart ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยคือตอนนี้เรื่องเครือข่ายสื่อสารเนี่ยเขาเรียกมันทั่วถึงแล้วคนก็มีความคุ้นเคยในการใช้ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ ข้อมูลข่าวสารต่างๆเหล่านี้เราสามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับเข้ากับคนเข้ากับสรรพสิ่งต่างๆนะครับ แล้วเอาข้อมูลเนี่ยมากองบนโต๊ะนะครับ ให้คนที่มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบในการจัดการบริหารบริษัทเนี่ยเขาดูว่าเออข้อมูลมันกองตรงเนี้ยเขาอยากจะเอาข้อมูลประเภทไหนยังไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเอาไปแก้ไขอะไรยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีโครงการทั้ง Smart City นะครับ โครงการไอ้เรื่องซอฟต์แวร์ต่างๆ mobile app ต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสธุรกิจ เพราะว่าเรื่องของ ไอ โอ ที เนี่ยมันเป็นเรื่องอนาคตซึ่งเกิดขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วคนที่อยู่ในแวดวงธุรกิจเนี่ยนะครับ หรือคนที่เป็นครูบาอาจารย์ด้านบริหารธุรกิจเนี่ยเขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าธุรกิจที่มาแรงที่สุด
ค่ะ
ในช่วงนี้คือธุรกิจทางด้าน ไอ โอ ที นะครับ แล้วก็ธุรกิจด้าน ไอ โอ ที เนี่ยมีเม็ดเงินที่เกิดขึ้นจำนวนมากนะครับ แล้วก็จะมีโครงการอีกมากมายเลยนะครับ
ค่ะ
เราเตรียมคนเราเตรียมความพร้อมไว้นะครับ เราพร้อมที่จะกระโดดนะครับเข้าไปร่วมในธุรกิจที่เป็น
ค่ะ
ไอ โอ ที ซึ่ง สี่ห้า ปีมานี้เนี่ยเราเริ่มทำงานแล้วหลายงานนะครับมีงานที่เกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้แหละเป็นโอกาสที่ใหญ่โตมโหฬารเลยสำหรับเรานะครับ ในอนาคตอันใกล้นะครับ
ค่ะ อืมกิมถามนิดนึงค่ะอย่างตัวเอ่อสัดส่วนรายได้ค่ะ
ครับ ครับ
ที่เป็น service ของเราเดิมเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็ตัว ไอ โอ ที ค่ะ ตอนเนี้ยเอ่อสัดส่วนรายได้เนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ค่ะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เรื่องของ จี พี เอส เราทำไปได้ดีมากนะสำเร็จมาก แล้วก็จะมีปัจจัยเอื้อคือในบ้านเราเนี่ยมีกฎหมายนะครับ
ค่ะ
กฎหมายที่จะบังคับรถบางประเภทที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะรถ
ค่ะ
ขนส่งสารอันตรายรถน้ำมันนะครับรถขนส่งผู้โดยสารเนี่ยที่ต้องติดเรื่องของ จี พี เอส เนี่ยมันก็ทำให้สัดส่วนรายได้ของ จี พี เอส ค่อนข้างใหญ่นะครับ
ค่ะ
เรื่องของ ไอ โอ ที เนี่ยจริงๆมันเกิดมาประมาณสัก สามสี่ปี พร้อมที่จะขายเมื่อประมาณสัก สองสาม ปีก่อน
ค่ะ
บังเอิญว่าโควิดมานะครับ มันก็เลยรายได้มันก็เลยยังไม่ได้ไปไกลมากนะครับ สัดส่วนเนี่ยก็คือเรื่องของ จี พี เอส นะครับ ก็จะประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเรื่องของ
ค่ะ
ไอ โอ ที เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบ นะครับ
อืม
แต่ผมเชื่อว่าเทรนด์เนี่ยนะครับของ ไอ โอ ที เนี่ยหลังจากโควิดเนี่ยเทรนด์ของ ไอ โอ ที ก็จะเริ่มกลับมานะครับ
ค่ะ
ก็จะมีโอกาสทางทาง ไอ โอ ที ค่อนข้างเยอะจะทำให้ผมโดยประมาณการนะครับ เราเชื่อว่าสัดส่วนของ
ค่ะค่ะ
ไอ โอ ที มันจะโตขึ้นโตขึ้น ในขณะที่ว่า
ค่ะ
จี พี เอส มันไม่ได้ลดลงนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ไอ โอ ที มันจะโตกว่า
โตกว่าค่ะ
นะครับภายใน สี่ห้า ปีเนี่ยผมประมาณการว่าทางด้าน ไอ โอ ที อาจจะ อาจจะมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จี พี เอส ก็คืออาจจะ
อืม
ประมาณสัก ยี่สิบ แต่ก็ย้ำอีกทีว่า
อืม
จี พี เอส ไม่ได้ลดลงนะฮะ
ค่ะ
คือมันจะโตแต่ว่า ไอ โอ ที มันจะมีโอกาสมากกว่า
ค่ะ
นะครับ
อืมโอเคค่ะ
ฮะ
อย่างนี้แล้วเอ่อไหนๆก็มาถึงเรื่องสัดส่วนรายได้แล้วค่ะ ตัวผลประกอบการในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ครับ ครับ
เอ่อกิมถามนิดนึงว่าในอดีตเนี่ยสักสามปีเนี่ยเอ่อเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็ตัวเอ่อพวกเอ่อกำลงกำไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เอ่อดิเติบโตยังไงบ้าง แล้วก็ช่วงโควิดเราปรับตัวยังไงบ้างค่ะ
ครับคือก่อนโควิดเนี่ยเราเป็นบริษัทที่ ทั้งรายได้ทั้งผลกำไรมันก็เติบโตมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
คือก่อนโควิดเนี่ยรายได้เราประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกล้านนะครับ
ค่ะ
ไอ้โทษทีครับรายได้เราประมาณแปดร้อยสิบล้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กำไรเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกล้านนะครับ
ค่ะ
พอโควิดเข้ามาเนี่ยมันก็มีผลกระทบแน่นอนเพราะว่า
ค่ะ
รถไม่ว่าจะเป็นรถ ที่โดยสารรถที่ขนส่งนักท่องเที่ยวนี่หยุดกันหมดนะครับแล้วก็หรือที่ไม่หยุดเนี่ยเราก็ต้องช่วยเขาเยียวยาต้องช่วยช่วยกันให้เขาอยู่ได้นะครับก็ลดในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ทำมาตรการเยียวยาลดของค่ารายเดือนค่าเช่าเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นรายได้เราก็จะมี
ค่ะ
drop ลงไปนะครับในช่วงสองปีนี้นะครับคือมันก็จะ
ค่ะ
ลงมาเหลือประมาณสัก หกร้อยสามสิบล้านนะครับเมื่อปีหกสามแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบเมื่อปีหกสี่นะครับและกำไรเนี่ยก็จะอยู่ระหว่างประมาณสักร้อยกว่าล้านหรือปีหกสามเนี่ยนะครับหกสามเนี่ยก็จะ
อืมค่ะ
หกสี่เนี่ยจะตกประมาณสักเจ็ดสิบกว่าล้านยังมีกำไรอยู่นะครับถึงจะลดลงก็ยังมีกำไรแต่เรื่องที่ที่น่าสนใจนะครับคือโควิดพอหมดไปเนี่ยนะครับปีหกห้าเนี่ยช่วงสอง
ค่ะ
quarter แรกนะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนโควิดเนี่ยผลประกอบการเราก็ดีขึ้นนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เป็นด้วยเอ่อเอ่อกลุ่มลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวถูกไหมคะ
เขาเริ่มเริ่มใช่ครับ
ธุรกิจธุรกิจส่วนนี้
ใช้คำว่าตอนนี้เริ่มกลับมานะครับเริ่มกลับมาแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันคงก็จะกลับมาสภาวะปกตินะครับว่ามันก็
ค่ะ ค่ะ อื ม
เริ่มจะซาซานะเรื่องโควิดนะฮะมันก็ยังไม่ได้
ค่ะค่ะใช่
หวือหวาเหมือนเก่านะแต่ผมเชื่อว่าแต่ก่อนเป็นยังไงเนี่ยนะครับเราก็พอมันกลับมาแล้วเนี่ยเราก็จะพยายามทำให้ผลประกอบการเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ประมาณเท่าเดิมหรือไม่น้อยกว่าเดิมนะครับ
อืม
ครับ
อย่างนี้แล้วค่ะตัวในอนาคตค่ะหากว่าไม่มีปัจจัยเอ่อใหม่ๆมากระทบเนาะโดยที่การเติบโตเนี่ยมันเริ่มของเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวการท่องเที่ยวเริ่มกลับมาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เรามีการเอ่อคาดการณ์ไว้ไหมคะว่าในอนาคตเนี่ยเราเอ่อวางแผนการเติบโตของรายได้ไว้อย่างไรบ้างคะ
มันก็มีอยู่ สองสาม ปัจจัย
ค่ะ
นะครับ ปัจจัยแรกเนี่ยนะครับเรื่องของ จี พี เอส นะครับพอ เริ่มกลับมาสภาวะเดิมเนี่ยนะครับรถกลับมาวิ่งเนี่ยรายได้ก็ก็ต้องส่วนนี้เนี่ยมันควรจะต้องดีขึ้นนะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่เราซุ่มทำไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยุค ยุคโควิดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้องวงจรปิดที่ผมบอกว่าเป็น
ค่ะ
Gen สองนะครับ
ค่ะ
คำว่า Gen สองเนี่ยคือต่างประเทศตอนนี้เริ่มบังคับนะว่ารถถ้ารถขนส่งผู้โดยสารเนี่ย จำเป็นจะต้องติดกล้องด้วยนะครับในรถว่าจะได้ดูว่า
ค่ะ
ในรถนี่เป็นยังไงหรือรถขนส่งสารอันตรายเนี่ยเขาเริ่มบังคับแล้วเพราะจะดูว่าเกิดอุบัติเหตุได้เป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Gen สองเนี่ยเราก็เริ่มน่าจะขายได้นะครับหรือไอตัวที่เป็น เอ ไอ ที่เราทำมาเป็นเทคโนโลยีใหม่เนี่ยมันก็เริ่มกลับมามันเริ่มเริ่มกลับมามันเริ่มเกิดขึ้นนะครับมันก็ทำให้รายได้เนี่ยกลับเข้ามาในซีกของ จี พี เอส รวมถึง ตอนนี้นะครับมันจะมีเทรนด์ในเรื่องของซอฟต์แวร์สำหรับบริหารจัดการเรื่องการขนส่งนะครับเราเรียกว่า Transport Management System หรือ ที เอ็ม เอส เนี่ยนะครับคือโลกยุคนี้เป็นโลกการแข่งขันนะครับการขนส่งเนี่ยยังต้องดูเลยว่าถ้าเรามีรถอยู่ฝูงหนึ่งเรามีสินค้าอยู่กองหนึ่งมีคนขับรถอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยจะ matching ยังไงให้เอารถไปวิ่งเส้นทางไหนเอาอะไรโหลดก่อนโหลดหลังนะครับซอฟต์แวร์อย่างนี้เนี่ยมันขายได้ดีนะเริ่มเราเริ่มขายได้หลายที่แล้วก็มันเป็นเงินที่ไม่ใช่น้อยเลยแล้วก็มันเป็นเทรนด์ที่เราเชื่อว่าเดี๋ยวพอเริ่มกับสภาวะปกติเนี่ยโปรแกรมอย่าง ที เอ็ม เอส มันก็ขายได้นี่คือในเรื่องของ จี พี เอส นะครับ อีกซีกหนึ่งก็คือในเรื่องของ partner ที่ผมบอกว่าเรามีในเรื่องของทาง Yazaki Energy System เนี่ยนะครับซึ่งมาเป็น partner ของเรานะครับตรงนี้เนี่ยมันก็มี การคุยกันในความร่วมมือว่า เขารู้จักเรามาทั้งเจ็ดปีนะครับเจ็ดปีแรกเนี่ยซื้อไป เก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วในเจ็ดปีเนี่ยนะครับเขารู้ว่าเราทำอะไรเรามีความสามารถยังไงนะครับเมื่อปีที่แล้วขอซื้อเพิ่มอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความร่วมมือที่คุยกันไว้เนี่ยนะครับคือก็จะมีการผลักดันเราไปทำงานเรื่อง โอ อี เอ็ม Tier วัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราได้ทำเรื่อง โอ อี เอ็ม Tier วัน เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ มันก็จะมีรายได้ที่แน่นอนเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่ง แผนที่วางกันไว้เนี่ยระยะเวลาเนื่องจากการทำ โอ อี เอ็ม Tier วัน เนี่ยมันต้องมีเรื่องของการขอใบอนุญาตขอใบ cert นะครับมีการฝึกอบรมต่างๆเนี่ยเราเข้าใจว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปีถึงจะมีรายได้เข้ามาแต่ระหว่างนี้เราก็เริ่ม เดินหน้าเต็มที่แล้วนะครับถ้ามันได้เร็วกว่านั้นก็จะพยายามให้มันเร็วกว่านั้นเรื่องของ โอ อี เอ็ม เนี่ยเรื่องข้อที่สองนะครับข้อที่สามเนี่ยนั่นคือเต็มๆเลยนะเรื่องของ ไอ โอ ที นะครับที่บอกว่า เราทำมา สี่ห้า ปีเราเริ่มขาย ไอ้เรื่องธุรกิจเรื่องของ solution ทางด้าน ไอ โอ ที จะเป็น mobile application ธุรกิจเรื่องของแผนที่ธุรกิจเรื่องของไอ้ตัว Smart City ต่างๆเนี่ยเราเริ่มขายไปบ้างหรืองานราชการเนี่ยนะครับพอ เม็ดเงินนะครับที่ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราบ้านเราเนี่ยต้องใช้เม็ดเงินในไปในการเยียวยาเรื่องโควิดเนี่ยนะครับเม็ดเงินกลับมาในการที่ต้องพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นเมืองไม่ว่าจะเป็นธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในบริษัทต่างๆเนี่ยที่ต้องการ solution มาช่วยเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ทำให้เราเจริญเติบโตในซีกของ ไอ โอ ที เพราะฉะนั้นมีอยู่สามมุมจริงๆผมลืมพูดนิดนึงผมมี partner อีกเจ้าหนึ่งด้วยแต่เขาจะจะลืมเขาทางบริษัทบุญรอดซัพพลายเชนนะครับก็บุญรอดซัพพลายเชนเนี่ยก็มีการพูดคุยกันมา สองหรือสาม ปีเนี่ยนะครับแล้วก็ ตกผลึกกันในช่วงต้นปีนี้นะครับว่าก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งในการเป็น partner กับเราเข้ามา ถือหุ้นเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะทางบุญรอดซัพพลายเชนเนี่ย
ค่ะ
มีธุรกิจที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ จะเป็นโลจิสติก
ค่ะ
จะเป็นเรื่องของ retail นะครับ เรื่องของพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับ แต่ละธุรกิจเนี่ยเขาก็ต้องการ solution เข้าไป support นะครับ แล้วก็เขาก็มีบริษัทในเครือที่เขาไปลงทุนนะครับ เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็มองว่าไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับธุรกิจใหญ่ๆของเขาแล้วเอาไปขายต่อ เขาเป็นทางเลือกหนึ่งหรือการที่จะทำงานร่วมกับบริษัทที่ที่เขาไป
ค่ะ
ลงทุนมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่จะเป็นเรื่องดีของเราของเราที่ทำให้เราทำเรื่องของ ไอ โอ ที Solution เนี่ยได้หลากหลายและรวดเร็วขึ้นนะครับ ก็จะเป็นโอกาสทางธุรกิจอีกซีกหนึ่งคือ
อืม
ถ้าซีกยาสกิเรามองเรื่องของ ต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
การเจริญเติบโตต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับแบบวิ่งไป โอ อี เอ็ม บริษัทใหญ่เลย บริษัทรถใหญ่ ถ้าบุญรอดซัพพลายเชนคือโต
ค่ะ
ในประเทศ
อื
นะครับ ให้มันมีความหลากหลายขึ้นนะครับ
ม อืมดังนั้นเราก็คือเอ่อเราสะท้อนให้เห็นแล้วนะคะว่าในอนาคตเนี่ยตัวเอ่อ ดี ที ซี Enterprise เองเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกมากนะคะในอนาคตทั้งนี้ค่ะเอ่อในความเสี่ยงของธุรกิจเนี่ยเราพอมีบ้างไหมคะ
ครับ ก็ความเสี่ยงของธุรกิจเนี่ยนะครับ ก็ เรื่องแรกเลยนะครับ คือเรื่องเทคโนโลยีที่
อืม
ค่อนข้างวิ่งไปไวนะครับแล้วก็เราจะเคยได้ยินเรื่องของ
ค่ะ
disrupt นะฮะ คือเกิด
ค่ะค่ะ
เทคโนโลยีนี่มีอีกอันนึงมา disrupt นะ เราก็ต้องติดตาม เรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
ค่ะ
แล้วก็ต้องศึกษานะครับ อะไรที่มีโอกาสมา disrupt เรา แล้วเราจะป้องกันแก้ไขยังไง อย่างมองเนี่ย ผมทำเรื่องของ จี พี เอส มายาวนาน เป็นกล่อง
ค่ะ
จี พี เอส tracking ติดรถนะครับ เราก็มองว่าสิ่งที่จะมา disrupt เราเนี่ย ก็คือเรื่องของ mobile เพราะมือถือต่อไปก็มี จี พี เอส ใช่ไหมฮะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรตรงนี้ปล่อยเอาไว้นะครับ ต่อไปเนี่ย ไอ้ตัว mobile tracking มันก็เกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะมาแย่งตลาดในเรื่องของไอ้รถที่หรือคนเซลล์หรือ service เนี่ยที่ไปปฏิบัติงานทุกสถานที่ที่เป็นอีกตลาดหนึ่งที่เราก็ขายได้อยู่ ตรงนี้จะโดนแย่งตลาดไป สิ่งที่เราทำคือแทนที่จะรอ คนอื่นมา disrupt เราเนี่ย เราพัฒนาเลยเราไปเรียนรู้เลยนะครับว่าไอเราจะทำไอตัวไอ mobile tracking application เนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะครับ เราก็ป้องกันไว้
ค่ะ
ซึ่งเราก็ทำแล้วก็เตรียม คือแทนที่จะปล่อย disrupt เนี่ยคือ
ค่ะ
ศึกษาแล้วเอามาเตรียมไว้เตรียมไว้ขายด้วย ถ้าเกิดเทรนด์เปลี่ยนแล้วก็
ค่ะ
ทำนะครับ
อืม
อีกอันนึงเนี่ยที่เป็นความเสี่ยงของบริษัทนะครับ ก็ต้องยอมรับว่า ตอนนี้เนี่ยบุคลากรทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยทางด้าน tech เนี่ย
ค่ะ
นะครับขาดตลาด
อืม
นะปั้นมาไม่ทันนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
hardware engineer firmware engineer
ค่ะ
software engineer เนี่ยขาดไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตรงนี้ก็เป็นความเสี่ยงนะฮะเราก็ต้อง
ค่ะ
สมัยก่อนเขาเรียกว่าถ้าจะเปิดโรงเรียนสอนแล้วรับเข้ามามา train มาอะไรเนี่ยแต่ว่า
ค่ะ
คือก็ต้องเขาเรียกว่าต้องมีการปรับฐานเงินเดือนให้ให้สอดคล้องกับสภาวะตลาดนะครับแล้วถ้าเกิดงานเยอะๆเนี่ยเราต้องระดมคนเยอะๆเนี่ยก็ช่วงนี้อาจจะต้องเปิดโรงเรียนเยอะเหมือนกันต้องปั้นคนขึ้นมาเยอะเหมือนกันแล้วทำยังไงจะรักษาคนไม่ได้
อื
ไอ้ตรงนี้ก็เป็นความเสี่ยงนะครับซึ่งก็ต้องมีวิธีคิดอยู่เหมือนกันนะว่าต้องทำยังไง
ม อื
ครับ
ม
ครับ
ค่ะตัวอย่างน้อยเนี่ยเอ่อธุรกิจเองอะค่ะ ตัวจุดเด่นเนี่ยที่เราเอาชนะจุดด้อยของเราเนี่ยค่ะเอ่อยกตัวอย่างหน่อยว่ามีอะไรบ้างอย่างหลักๆที่กิมเห็นเลยตอนนี้คืออาร์
ครับ
แอนด์ ดี ใช่ไหมคะเพราะเรามีคนที่จะพัฒพัฒนาซอฟต์แวร์ของเราเองเราเปลี่ยนตามเทรนด์ได้
ครับ ครับ ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะเรามองยังไงบ้างเอ่ย
คือ จุดเด่นของผมเนี่ยคือต้องย้ำว่า คือเรื่องของคนเนี่ยก็เป็นจุดเด่นของเรานะครับแล้วนอกเหนือจากคนแล้วคนเนี่ยเรามี พร้อมทุกมุมนะฮะ ที่อะไรที่เป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยเราเตรียมคนของเราไว้ นะครับแต่ว่า คือ เรื่องของ สิ่งที่เป็นจุดเด่นของเราอีกสองสามเรื่องเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้มีคนอย่างเดียวนะครับ คนของเราเนี่ยคือเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งแล้วก็เข้าถึงเทคโนโลยีที่ยากๆได้นะครับที่ตอนนี้คนจะพูดกันเรื่องอะไรเรื่อง
ค่ะ
Big Data นะครับคนพูดกันเยอะแต่ว่าคนที่จะได้มาลองจับสัมผัสไอ้
ค่ะ
Big Data จริงๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสเหมือนเรานะเราเองเนี่ยเราทุกวันนี้เซิร์ฟเวอร์ของบริษัทถ้าผมยกตัวอย่างนะเรามีรถเกือบแสนคันเนี่ยนะฮะที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
real time เนี่ย เราต้องบริหารจัดการรถเป็นแสนคันที่ส่งข้อมูลมาที่เซิร์ฟเวอร์เรานะครับทำยังไงให้เซิร์ฟเวอร์มันสามารถ
ค่ะ
run ได้ทำไงให้มัน smooth ได้หรือทำยังไงในอนาคตเนี่ยนะครับที่จะทำให้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เอามาวิเคราะห์ให้เป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้งานได้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าถึงตรงนี้ได้เพราะเรามีตัวอย่างที่ใช้จริงนะครับเรื่อง Big Data เนี่ยเราเราเชื่อว่าเรามีความชำนาญนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
Data Analytics เอาข้อมูลมาวิเคราะห์นะครับเหมือนจริงๆแล้วเนี่ยผมกำลังคิดจะทำศูนย์วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับเอามาเป็นบริการอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นไฮเทคหน่อยก็หรือเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ ไอ ที่พูดกันเยอะเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยทางเลือกของคนที่ทำ เอ ไอ คือซื้อสำเร็จรูปมาแต่สิ่งที่เราทำคือเราพัฒนาขึ้นมาเองพอพัฒนาขึ้นมาเองเนี่ยนะครับมันมีเรื่องสนุกๆเกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ เนี่ยทำได้เยอะเลยนะครับคือปัจจุบันถ้ามีภาพวิดีโอนะครับที่คุณภาพไม่ค่อยแย่เท่าไหร่มีภาพมาเนี่ยเราถอดอะไรได้เยอะถอดหน้าคนดูหลับตาดูหาวนอนดูสเกลได้นะครับถ้าดูสเกลเนี่ยผมยกตัวอย่างเนี่ยเราเอากล้องไปตั้งตรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่น้ำลำคลองตรงเขื่อนเนี่ยเราถอดมาได้เลยว่าระดับน้ำเป็นยังไงเป็น real time นะครับแล้วระดับน้ำที่ว่าเนี่ยเราอาจจะเชื่อมต่อเครื่องสูบน้ำให้ทำงานสูบน้ำได้เลยแล้วก็เอา
อืม อื ม ค่ะ
solution ไปเสนอได้เลยต่อไปในอนาคตเนี่ยเราจะมี solution ในเรื่องของการ ทำในเรื่องของป้องกันเรื่องน้ำท่วมได้นี่ก็เป็นเรื่องของ เอ ไอที่ทำได้นะครับ
อืม ค่ะ
เอ ไอ มันยังมีเรื่องสนุกสนุกเยอะ แต่ก็ไอ้ตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นของเราที่ว่าจะเข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูงได้ แล้วก็สุดท้ายที่เราได้เปรียบมากๆคือ partner ผมเนี่ยครับ
ค่ะ
คือสองบริษัทในอายุเกิน แปดสิบ ปีทั้งคู่นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ก็มีความแข็งแกร่งและ เขาเรียกว่าจะเสริมศักยภาพของเรามีอยู่เนี่ยพาเราไป ใน โลก กว้างได้นะครับหรือพาเราไปในอีกหลายๆ
ค่ะ
solution ได้ ก็ตรงนี้ก็เห็นผมก็มองว่าเป็นจุดเด่นของของเรานะครับ
อืม อืม
ครับ
ค่ะ เชื่อว่าเอ่อนักลงทุนนะคะน่าจะได้อะไรเยอะมากนะคะ พูดถึงจุดเด่นเอง โดยการเติบโตเองรวมถึงผลการดำเนินงานเองค่ะ อีกจุดเด่นจุดหนึ่งที่พูดไม่เอ่อไม่พูดไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
นโยบายการจ่ายปันผลของเราค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ก็ที่คุยกันไว้นะครับก็คือก็ ไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของกำไรนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดนี้ค่ะอยากฝากอะไรถึงนักลงทุนบ้างคะ
ครับ ก็สิ่งที่จะฝากนักลงทุนนะครับ คือบริษัทอย่าง ดี ที ซี นะครับ ก็เป็นบริษัทไทยนะครับที่ที่เราสามารถโตขึ้นมาได้นะในระยะเวลา ยี่สิบหก ปีเนี่ยนะครับ แล้วก็เรา เข้าถึงเทคโนโลยีเราสามารถไปสู้กับ บริษัทต่างชาติได้เราเราได้รับการยอมรับจากบริษัท ระดับโลกนะครับที่มาเป็น partner เรานะครับ เรายังมีโอกาสทางธุรกิจอีกเยอะ ซึ่งเราเอื้อมถึงได้ลงมือทำได้จริงนะครับ ถ้าได้รับการสนับสนุนนะครับ ผมเชื่อว่าเราสามารถไปได้อีกไกลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือจุดหนึ่งที่เราเราถึงอยากจะมาทำให้คนรู้จักเรามากโดยการระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์นี่แหละครับครับ
อืม ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราได้ความรู้จากคุณทศพลไปพอสมควรเลยยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ